ครับ นี่ โอ้ ภาพไม่นิ่งก็ขออภัยนะครับ นี่ก็นี่ครับ70ครับ เหล็กข้างบนนะครับ70นะครับ ถ้าใครจะเอาไปล้มต้นไม้นะครับ แนะนำนะครับ ตัวนี้นะครับให้เป็น80นะครับ ยาว80นะครับ นี่ ครับ ตัวนี้เราจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะครับตัวข้างล่างนะครับ เราอยากได้ยาวเท่าไหร่ก็ได้นะครับนี่ครับ ข้างนี้ก็ข้างนู้นก็เหมือนกันนะครับ มันก็จะเนียนไปเลยนะครับ นี่ก็ไปล้มต้นไม้ก็ถือว่ายังไม่สมบูรณ์นะครับ ถ้าได้ประมาณอีก10 เซนนะครับ จะล้มดีนะครับ นี่ครับ
อ้าว ตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว
ฝนก็ตกแล้วนะครับ นี่ครับดูจ้าครับว่าทำยังไงบ้างครับ นี่ครับ เป็นไปได้นะครับ นี่ครับ ให้ ยึดตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ครับให้ยึดตรงนี้อีก1เส้นนะครับ เพื่อไม่ให้การ เหล็กของผมหน้า3นะครับ รางหน้า3ครับเห็นไหมครับ เห็นมันคดตรงนี้ไหมครับนี่ ครับ แรงไม่แรงก็ดูเอานะครับ เป็นไปได้ก็ ให้พากันยึดอีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็เหล็กไม่พอครับ นี่นะครับถ้าจะทำดันต้นไม้ให้มีเหล็ก ตัวนี้ด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้า L50 นะครับ นี่ เหล็กหน้า3ก็พอนะครับ หน้า3นี่ก็มันก็จะดูดีนะครับจะกลมกลืนกับรถนะครับ นี่ ฝั่งนี้นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันดับแรกผมก็ตัดตรงนี้ก่อนนะครับเหล็กตรงนี้ครับ นี่ แล้วก็เจาะรูครับ แล้วค่อยมาตัดตรงนี้นะครับนี่อันดับ2ก็มาตัดตรงนี้ครับ เหล็กตรงนี้นะครับ แล้วก็มาตัดให้ได้ฉากนะครับนี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ ตัดให้ได้ฉากนะครับ นี่ แล้วก็ตามแล้วก็เหล็กตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ แรงไม่แรงก็ดูเอานะครับ นี่ นี่ครับ เหล็กไม่พอนะครับ เหล็กเอาไปทำอย่างอื่นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็นี่ครับ นี่ให้ตรงนี้อีกหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อไม่ให้มีการคดงอนะครับ ถ้าเป็น L50 ก็ไม่ทำก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่สมมุตินะครับ สมมุติเล็กนะครับ
สรุปว่าวันนี้มี
57แล้วครับ
สรุปว่าวันนี้มีสามฤดูสรุปว่าไปปั่น <laughs> หญ้าให้เขาเจ้า
ถ้าเป็น 57 นะครับ 57 ก็ให้ นี่ครับ